ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกนะคะ วันนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ ที่จตุจักร วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเลือกดูน้องนะคะ สนใจมาดูเลือกดูได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าถ้ามาเลือกดูด้วยตัวเองเนี่ย ราคาไม่แรงเลยนะ ดูสิ อืม ดู มีทั้งน้องเทาทั้งขาวนะคะ น้องกระรอกดงนะ เดี๋ยวให้ดู ดูกันจะๆไปเลยนี่ดูสิ อืม น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะทุกคนดูสิ เนี่ยน้องดง นี่ น้องดงมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน นี่เลย ถ้าชอบนะคะสนใจ ทักมาหาได้นะ มีบริการส่งทั่วประเทศเลยนะทุกคนดูสิ ความน่ารักของน้องดง เห็นไหม มีบริการส่งนะจ๊ะดูสิ เชื่องเชื่องทั้งนั้นเลย อันนี้แค่กงกงเดียวนะ อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะกระรอกคลาสสิกจัดหนักจัดเต็ม มีเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะทุกคน นี่ ดูสิ ไปเดี๋ยวดูกรงต่อไป อันนี้จะเป็นแดงน้องขาวนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นน้องแดงน้องขาว ส่วนอันนี้จะเป็นน้องกระรอกเทาเช่นกัน แต่อันนี้จะเป็นเทาสีเข้มๆนะคะ อืม อันนี้แดงน้องขาว น้องน่ารักทุกตัวเลยนะคะ อืม ให้ทายสิถ่ายอิริยาบถความน่ารักน้องนี่สิบนาทีก็ ไม่มีเบื่อ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เดือนกว่าๆนะคะ ลองลงมาเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเลี้ยงใหญ่เกินไป ไซส์นี้ก็โอเค ไม่ใช่ว่า เลี้ยงไม่ได้นะสำหรับมือใหม่ อืม ไซส์กำลังน่ารักเลย ไซส์นี้ก็จะค่อนข้างติดมือนะคะ แข็งแรง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นไซส์รองสวย รองสวยในหน้าที่นี้ก็คือไซส์เดือนนิดๆ ไซส์เพิ่งลืมตาประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ อันนี้คือน้อง โอ้ยดูดูน้องดูน้อง ทุกคนดูน้องสิ อืม ช่วยรับหนูไปอยู่บ้านใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์เดือนนิดๆนะคะ นี่เลย ราคาก็จะไม่แรงนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้องเทาน้องขาวนะ ต่อมาก็จะเป็นไซส์ อ่า ใกล้ลืมตา เพิ่งลืม นี่ค่ะ มีเผือกแล้วนะ อืม เนี่ยค่ะ มีทั้งแดง มีทั้งเทาเลยนะทุกคน มีให้ทุกไซส์เลยเห็นไหม อย่างนี้เลยจ้า สำหรับคนที่ชอบราคาเบาๆนะคะ เบาแน่นอน ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซนกระรอกสายภูเขา สายกระรอกบ้าน สีเทา แต่จะออกเทาเข้มน้อยกว่ากรงเมื่อกี้นะ ก็คือก็จะเป็นแบบ อ่า มีเผือกด้วย ตรงนี้นะคะ อืม ดู ดูนอน พอดีเปิดพัดลมไง เขาก็เลยนอนกันแบบสบายเลยเนาะ ดู ดูการนอนของนางทุกตัว โอ้ย ยืดยาวเลยลูกเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะ ที่นี่ก็แต่ตอนนี้ก็จะมีเป็นเผือกภูเขา เผือกสระบุรีนะคะ นี่เลย เหมาะสำหรับมือใหม่แน่นอนค่ะ ไซส์นี้ ไม่กัดนะคะ เชื่อง อันนี้ก็จะมีราคาเบาๆ นี่เผือกสระบุรี แล้วก็จะมีนี้ สี เทาขาว เทาเข้ม เทาภูเขา มีหมดเลยนะคะ ตอนนี้ราคาไม่แพงเลยนะทุกคน อยากจะบอกดูสิ มีให้เลือกเยอะมาก ดูสิ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะคะ ก็คือโทรเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่ง สองหกเจ็ดหก สี่ศูนย์แปดนะคะ รับรองค่ะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสำหรับคนที่อยากเลี้ยงน้องแต่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ รับรองค่ะ เดี๋ยวให้ อ่า ราคาพิเศษเลยนะคะ หลักร้อยทุกตัวค่ะ ยกเว้นเผือกนะ หลักร้อยทุกตัวเลย ไม่แพงค่ะ ไม่แพง อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สองหกเจ็ดหก สี่ศูนย์แปด ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น แอล วาย วาย อี ดับเบิลยู หนึ่งสามห้าสาม นะคะ ถ้าสนใจนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะกระรอกคลาสสิกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเสนอน้องที่มีอยู่ในนี้ คร่าวๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูตัวไหนเป็นพิเศษก็บอกมาได้นะคะ แคปมาให้ดูได้หรือชอบสีไหนอยากดูสีไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวเราถ่ายให้เลือกนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ